นี่ครับเดี๋ยวจะขออธิบายคลิปนี้นะคลิปที่นี่แหละเมื่อสักครู่นี่แหละก็คือผมได้ขี่รถคันนี้นะถ่ายรายการนะรีวิวสงกรานต์นี่แหละโนนดินแดงสงกรานต์โนนดินแดงแล้วทีนี้ขี่มาเรื่อยๆจนถึงจุดที่เกิดเหตุนั่นแหละก็คือมีน้องยางลูๆเขามาแล้วบ่รู้สิเว้าอีหยังผมก็เลยโน้มโตที่จะไปฟังแล้วน้องเขาก็จับคันเร่งบิดเออบิดแบบโอ้โหผมตกใจมากเลยนะตกใจมากเลยสองสองอย่างที่ผมตกใจอย่างแรกเลยผมย่านย่านเครื่องผมพังอะนะสองแล้วก็เอ่อย่านแบบรถมันอยู่ในเกียร์เด้ตอนนั้นรถอยู่ในเกียร์รถกำคาดบ่ทันสนิทผมเตรียมที่จะอ่าออกโตไปเออก็โอ้โหเฝ้ากำถ้ากำบ่ทันนี่ผมไม่อยากจะนึกภาพเลยน่าจะกระโดดใส่เอ่อคนที่เล่นน้ำสงกรานต์อีกหลายคนอยู่ท่านผู้ชมเอออ่าแล้วก็ขอขอบคุณแล้วกันขอบคุณอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ให้กำลังใจผมเนาะว่าเออใจเย็นนะต้องใจเย็นทุกคนต้องใจเย็นผมเป็นเจ้าบ้านพร้อมแล้วผมก็เป็นเป็นเป็นครีเอเตอร์พร้อมหรือยูทูบเบอร์ก็ว่ากันไปนั่นแหละครับถ้าออกมาในภาพที่บ่ดีมันก็เสียเสียชื่อเสียงผมนั่นแหละอะเสียชื่อเสียงผมนั่นแหละแล้วก็บ่อยากให้มีปัญหาอยากให้สงกรานต์ทุกที่ในประเทศไทยนี่เล่นกันด้วยความสนุกสนานบ่มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันเออบางคนหลายๆคนก็มักจะบอกว่าเออเป็นผมนี่จะลงไปต่อยลงไปนั่นเลยโอ้ใจก็อยากต่อยอยู่นะแต่ด้วยความที่ต้องต้องตั้งสติเพราะว่าถ้าต่อยกันเหตุมันจะใหญ่โตใหญ่โตนะครับใหญ่โตแน่นอนมันบ่ได้จบอยู่แค่นั้นนะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วผมจะบ่สามารถสอนลูกผมได้เลยเพราะนี่รุ่นรุ่นเราเนี่ยคือรุ่นลูกผมทั้งนั้นเลยเออผมบ่สามารถที่จะสอนลูกผมได้ฉะนั้นผมต้องเป็นตัวอย่างให้ลูกผมเห็นว่าเออการใจเย็นเป็นสิ่งที่ดีนะอนาคตผมก็ยังไปอีกไกลผมไม่ได้อยู่แค่นี้ผมไม่ได้อยู่แค่โนนดินแดงผมไม่ได้อยู่แค่นี้คือรถคันนี้ผมขี่ไปเที่ยวทั่วประเทศไทยมาแล้วผมขี่ไปต่างประเทศมาแล้วแล้วไม่เคยพังไม่เคยมีปัญหา <laughs> ไปเที่ยวประเทศลาวนี่ถนนมุนอุยปุยถนนห้างกูนี่นะผมย่านมาห้างตอนนี้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอากาศมันจะเป็นจังไดเพราะว่าตั้งแต่มื้อนั้นผมผมก็จอดเลยล่างจอดนะทุกคนเออเป็น Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ เนี่ยหกร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับบ่แม่นเวฟที่จะบิดเบิ้ลหรือจังไดแต่ถ้าเกิดเป็นออโต้นะทุกคนนึกสภาพว่ามื้อนั้นถ้าเป็นเกียร์ออโต้กระโดดแท้แน่นอนอ่าแต่ก็ยังดีที่มีหมู่ของน้องน้องคนนั้นน่ะเขามาขอโทษกันทุกคนก็ก็รับนะครับผมแต่ว่าก็อยากฝากเป็นเอ่ออิหยังเดียน้องๆว่าอย่าไปเฮ็ดแบบซี้กับรถผู้ใดรถไผไผก็ฮักรถไผไผเขาก็หวงถ้าไปเจอรถที่เขาแบบเขาบ่ยอมนะอาจจะเกิดเรื่องเกิดราวแท้แน่นอนเออแล้วก็ได้ยินข่าวว่าน้องคนเนี้ยไปเฮ็ดกับหลายๆคนพร้อมบ่แม่นเฮ็ดเฉพาะรถผมคันเดียวเออเป็นผู้หญิงขี่มาก็ไปซ้อนท้ายเขาบิดคันเร่งมันไม่ถูกต้องไม่น่ารักนะก็บ่แม่นหยังดอกออกที่ที่ออกมาเว้าเพราะว่าทุกแพลตฟอร์มที่ผมลงไป ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube เพจ คือทุกคลิปแตกล้านหมดเลยล้านวิวแล้วมันดังดังระดับประเทศเลยทุกคนเออกับประมาณเนี่ยฝากไว้แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมเนาะกะฝากผลงานพร้อมเพจถนนไทยแลนด์ช่อง YouTube ถนนไทยแลนด์ TikTok ถนนไทยแลนด์ก็รถคันนี้ก็ใส่รีวิวถนนทั่วประเทศไทยทุกคนอ่า ในอนาคตก็อาจจะขี่ไปจีนยังสินะล่าสุดก็ไปขี่ไปประเทศลาวมาก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ พามาหน่อยออกมาขี่รถเล่น